โอ้หนุ่มเยอะหนุ่มเยอะ
โอ้ ย
หนุ่มเยอะ โอ้โห
เอาละไงอ่ะเบนซ์ชายมานี่เลยเบนซ์ชาย เอ๊ะ เฮ้ยทำไมวันนี้สูงสูงนะอ๋อโอเคโอเค
เร็วจิเร็วจิ
เออมาเร็วมาเร็วมาเร็วครับมาเร็วมานี่ก่อนเร็ว มาเร็วมาเร็ว เออมาเร็วครับ มารวมตัวเพื่อนๆเร็วเร็วเร็วปล่อยมาเร็วมาก่อนแป๊บนึง แหม ไม่ยก มามาปล่อยปล่อย
เรามาอยู่น้องมาริวน้องเบนจินะฮะ
มาเร็ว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  ยืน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 อ่ะมีใครอีกใครอีกแพรวใช่ไหมน้องแพรวอยู่ไหนอ่ะแพรวแพรว
โฟกัส
แพรวเร็วแพรวแพรวเร็ว
เดี๋ยวขออนุญาตเตียงออกหมดแล้วเลอะเลอะมาเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมขออนุญาตหยุดนะขออนุญาตหยุด
เอาแพรวแพรวยืนตรงกลางเลยแพรวยืนตรงกลางเลย เอามามามาด้วยโฟกัสเร็ว
สวัสดีครับ
แพรววันนี้ขาแพรวไปทำอะไรมาดำๆวะเนี่ยอ๋อใส่ถุงน่อง
เสียงน็อก
มามามา เออเดี๋ยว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 ให้เขาขั้นกันแป๊บนึงให้เขามีเวลาหายใจหายคอบ้างสิ
พอพอ
เขาตัวติดกันขนาดไหน
อารมณ์เหมือนเลี้ยงปลากัดอะต้องมีอะไรขั้นกลางไว้ก่อน
เออ มันต้องมีอะไรขั้นกลางตลอดเพราะว่าแบบ
ถ้าเอาออกปุ๊บเนี่ยปลากัดมันจะจ้องกัน
โอ้โห ซัดเลยบ้าไม่ใช่โอเควันนี้เราก็อยู่กับทั้งมาริวโฟกัสนะครับผมเบนชายน้องแพรวด้วยเดี๋ยวจะให้ทั้งสี่คนเนี่ยแชร์ประสบการณ์ดีกว่าสำหรับในห้องนอนชายว่าเป็นไงบ้าง
ครับ ในห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนอนชายอ่ะแล้วแพรวจะมีประสบการณ์ในห้องนี้อะไรอยู่
แพรวเคยเข้ามาใช่ไหม ไม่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 แพรวก็บอกว่าหนูก็เหมือนผู้ชายคนหนึ่งแหละ
แพรว ขอสัมภาษณ์แพรวก่อน
ใช่ไหมแพรวแพรว
แพรวครับ แพรวเคยมีประสบการณ์หรือเหตุการณ์อะไรระทึกในห้องนี้หรือเปล่าครับ
ก็ถ้าเป็นระทึกจริงก็ตอนที่พี่เขานอนก่ายกันนะคะ
เดี๋ยวเฮ้ย แพรว
เดี๋ยวนะ
แพรวแพรว แพรวพูดลอยๆไม่ได้แพรวต้องมีหลักฐานรูปถ่ายอะไรมีไหม ไม่มีเห็นกับตาเห็นกับตา
เอางี้ เอางี้ดีกว่าก่อนที่เราจะเห็นเขามานอนก่ายกันเนี่ยแพรวเขามาทำอะไรห้องนอนชายครับ
เออ
หนูอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะ
กลัว
แล้วคราวนี้วันนั้นมีเรื่องเรื่องแบบนะเรื่องผีค่ะ แล้วก็หนูก็กลัวหนูก็เลยเอาพี่หนูมานอนด้วยนะ
อ๋อ พอเข้ามาได้เจอผีผ้าห่ม ผีผ้าห่มไหม
ไม่ไม่ไม่ห่ม
ไม่ห่มไม่เอาไม่เอา
ออกนอกผ้าห่ม
อ๋อเอาแล้วห่ม
ไม่
หนักกว่าเลย
งั้นหนูก็ไม่เห็นเนาะ
อ๋อ เราพูดถึงผีกันนะครับเราพูดถึงผีนะครับก็มาอยู่ห้องนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีความผูกพันห้องนี้มาถามหนุ่มๆกันดีกว่าครับนะครับ ว่านอกจากห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วไว้ทำอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
โอ้ทำหลายอย่างนะ
อะไรบ้างสักหนึ่งอย่างที่เราทำบ่อยในห้องนี้
ก็เห็นเขาใช้ห้องนี้เกิดประโยชน์มากนะจริงๆ
แล้วทำไมนายต้องมองสองคนนี้ด้วย
คือจะบอกว่ากิจกรรมเขาเยอะมากครับแต่ว่าผมมีเรื่องที่จะเมาส์เบนซ์ก่อน
ครับ เออเออยังไงบ้าง
เอ่อวันนั้นเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เบนซ์โดนสั่งห้ามพูดอ่าวันนั้นเนี่ยเบนซ์น้อยมากแล้วก็ไม่พูดกับใครเลยมานอนคนเดียวขึ้นมาก่อนแล้วผมก็ง่วงผมก็เลยขึ้นมานอนตามแล้วสักพักหนึ่งครับก็ได้ยินเสียงแบบเฮ้ยอะไรแบบ
อ๋อ อ่ะ
คือตกใจมากแล้วก็หันมามองไอจิมันเป็นอะไรวะมันก็แบบแล้วแบบก็ทำเหมือนไม่มีอะไรแล้วก็นอนต่อคือแบบคือ
เฮ้ยไม่มี
เออก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือแบบอยากอยากจะถามว่ามันคืออะไรใช่
อันนั้นเสียงหายใจหรือว่าเสียงหายใจเหรอครับ อึดอัด
ก็คือวันนั้นมันอึดอัดแต่ว่าไม่ได้พูดใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วก็เหมือนแบบมันนอนแล้วมันคิดมากคิดมากก็เลยตะโกนขึ้นมา
อ่า หลังจากที่นายคิดมากแล้วตะโกนไปคนที่คิดมากกว่านายคือคนนี้ครับ
คือแบบสงสัยว่า
คือทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจชีวิตว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ ใช่ใช่แล้ว
เรามีเราหายใจผิดจังหวะกับเขาหรือเปล่าวะทำให้เขาโมโหหรือเปล่า
แล้วก็คิดอย่างนึงมันมันใช่จิหรือว่ามันเป็นอย่างอื่น
หรือของอื่นวะเออ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
เครียดเลยทีเดียว
ประมาณนี้ครับพี่
อ่านี่อ่าอ่าแล้วมาถามอีกหนึ่งหนุ่มบ้างฮะ ห้องนี้มีความสำคัญไงกับเราบ้าง
โหเยอะพี่
แหม
เอาสั้นๆดีกว่าเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเมาส์โฟกัสดีกว่า
เออ
คือวันนั้นเนี่ยคือถ้าใครดูผมเนี่ยจะเห็นผมนอนไม่หลับ บ่อยมากนอนไม่ไปที่นอน
เพราะอะไรถึงจุดที่จะนอนไม่หลับ
ไม่รู้มัน
ผิดผิดกลิ่นผิดที่อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับนอนไม่หลับแล้วแล้วผมก็ชอบนอนหันหน้าด้านนี้ใช่ไหมแล้วกระจกเนี่ยมันก็จะมองตรงนู้นแล้วมันก็จะไปเห็นถึงคนสุดท้าย
อ๋อ
ผมนอนไม่หลับแล้วด้วยความที่ผมกลัว ผมก็มองที่กระจกอยู่ดีเห็นโฟกัส แล้วมันนอนต่อ
ฮะ
ปุ๊บผมก็เอาแล้วไงเฮ้ยกูโดนแล้วป่ะเนี่ยกูโดนแล้วป่ะหันไปอ่ามือมันจริงๆพออีกรอบนึง ถ้าใครได้ดูจะเห็นมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
โฟกัส นายปกติรับร่างทรงอะไรหรือเปล่าวะ
น่าจะวีคนั้นถ้าทำท่านี้คงต้องเป็นเพลงตีม
อ๋อ
ใส่ว่ามันมัน
อินกับการซ้อม
มันค้างพี่มันค้าง
อ๋อ
ไฟเป็นดาวโดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห บางครั้งจะค้างอะไรก็บอกเพื่อนล่วงหน้าบ้างเพื่อนก็หลอนกันไปวันพระวันโกนห้ามค้างนะลูกนะ
ครับ ครับผม
อ่านี่คือความผูกพันทั้งสี่คนภายในห้องแห่งนี้นะครับผมอืมเดี๋ยวเราต้องไปกิจกรรมข้างล่างกันต่อเอาแหละช่วงนี้มาเซลฟี่กันก่อนครับแล้วเซลฟี่ยังไงวะเนี่ยจุดนี้ เอาแฟนกลับแฟนกลับจัดให้หน่อยอ่านั่งอย่างเงี้ยแล้วแล้วระยะมันสั้นเหลือเกินอ่ะ อ่าเครื่องกลาง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมงาน
มันจะมีที่ยืนไหมครับเนี่ย
นี่นี่นี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าพาไปหน่อยพาไปหน่อยโอเคเอาเซลฟี่เซลฟี่ ผมมีเวลาให้ถ่ายภาพแป๊บเดียวนะ
มาเซลตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน
เอาเร็ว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  อ่ะโอเคเดี๋ยวหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะ move แล้วเร็วๆครับหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์พิเศษด้วยอ่ะเร็วๆครับอ่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายเร็วๆเร็วครับสามสิบวิสุดท้าย เร็วครับเร็วครับเดี๋ยวเชิญด้านล่างเลย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า
ห้องน้ำมีห้องแบบเฉพาะไหมติดป่ะว่าห้องนี้ใครเข้าโถนี่ของใครอะไรอย่างเงี้ย
เออมันมีมันมีติดอยู่
เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ห้องนอนชายจะทำการปิดตัวลงขอเชิญเหล่า เอ เอฟ ประจำที่และแฟนคลับ เอ เอฟ แฟนเตรียมตัวลงด้านล่างนะครับ เรียนเชิญนะครับ อย่าทิ้งอะไรในห้องนี้นะครับ แหมผู้หญิงเวลามาห้องนอนผู้ชายนี่จะลุกอะไรรู้ใหญ่ๆนะฮะ
เร็วๆเร็วไปดูห้องน้ำกันดีกว่าไปเร็ว
เดี๋ยวไปเจออีกห้องนึงอยู่ห้องน้ำเลยไปดูห้องน้ำเลย
เร็ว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 
เอาละครับทุกคนครับเราจะทำการปิดห้องนี้อีกห้าวินาที และเชิญน้องศิลปินท่านเตรียมตัวให้ดี
ไม่ไม่สาวๆบอกปิดเลยปิดเลย
ปิดแล้วก็อยู่แค่นี้นะ
อย่าให้ปิด
เอาละ ห้า สี่ สามผมปิดแล้วนะฮะอยู่กันแค่นี้นะครับ มีความสุขอยากอยู่ดีๆด้วยดีๆโอเค
เอาเร็วเร็วเร็ว
ลูกหลานนี่ลืมเลยนะ
บอกว่าจะปิดต้องมาเร็ววิ่งก่อนเลย
อ่ะมาเร็วครับเดี๋ยวปิดห้องครับ
เร็วเร็ว
ห้องงาน
ไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า
เป็นไงห้องผู้ชายโอเคป่ะ โอเคนะชอบไหม
กลิ่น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 โอเคป่ะชอบกลิ่นไหม